ข้างหลังครับคู่แรกเลยเจ้าพญาไฟเป็นไงน้องชายวันนี้
ก็ ชนะได้ครับวันนี้
พอใจผลงานไหม
ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับยังหมดปลายอยู่ครับ
จุดไหนที่ไม่พอใจที่ต้องกลับไปเสริมครับ
ก็ น่าจะเป็นลูกขยันตีมากขึ้นครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงวันนี้
ก็ พอได้ครับผมก็แข็งแรงครับ
จุดไหนที่เขาแข็งแรง
ก็
ทำให้เราหนักใจหน่อย
ไม่มีลูกไหน
แล้วจุดไหนที่ทำให้เราคว้าชัยได้วันนี้ครับ
ก็น่าจะเป็นเตะกับวงในครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณทางครอบครัวผมที่ส่งกำลังแรงใจครับแล้วก็พี่น้องทางบ้านครับผม แล้วก็ขอบคุณพ่อด้วยครับที่ซ้อมให้ผมมาต่อยวันนี้ครับ
เป้าหมายหลังจากนี้
ก็ น่าจะ ชกให้ชนะมากขึ้นครับก็ อยากได้แชมป์ครับ
แชมป์เวียดไหนครับพิกัดเรา
ก็ น่าจะเป็น แชมป์ที่พวกพี่ๆเขาได้ครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่ครับน้องชาย
น่าจะ ครั้งแรก30,000ครั้งที่สอง30,000ครับเพราะว่า
หลายหมื่นเลยอ่ะโอเคไปรับฉีด
ไป